สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของแม่ไพเพิ่นให้เข้าสองหกเต็มๆนะครับวันนี้มาตามต่อนะครับแม่ไพภูมิเจ้าที่ให้มาแล้วนะครับเลขสามตัวสองตัวเพิ่นบอกว่าเอาให้ได้นะครับ เพิ่นให้ตัวใดมักตัวใดก็ลองไปติดตามแนวทางของแม่ไพกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ไพครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาเรียกแม่ไพเขาดีเด้อนะครับ อ่ะวันนี้มาแล้วนะครับสำหรับเรียกแม่ไพ ครับสองสี่หกเนาะ หมดเลยตัดให้สองหกน้ำเด้อนะครับ เขาเตรียมๆเนาะ ไปเลยทั้งบนทั้งล่างเลยวันนี้ผู้ใดซื้อสองหกแม่ไพ มี เอฟ ซี ผู้เป็นเก่งก็ได้เพิ่นว่าเลขแม่ไพมักออกย้อนหลัง เขานำซื้อเลขเก่าแล้ว จำได้ว่างวดล่าสุดเราฟันได้สองสองหกกันวะ
จำได้
มันออกย้อนหลังขึ้นมาอันวะนะครับ ผู้คนเก่งผู้สังเกตมันก็ซื้อน้ำคนเนาะ ก็ได้เด้อนะครับ อืม เอฟ ซีก็ว่าฟังแม่ไพเว้าฝันซับไปซับมาบ่รู้เรื่อง
อืม
เลยบ่มั่นใจเนาะอืม
อืม
คือแม่ไพไปเพิ่นไปเบิ่งหมอลำเด็ก
อืม
มีหมอลำข้างบ้านแล้วเราเลยไปเบิ่งเบิ่งเด็ก อืมก็เลย ตื่นสวย
ตื่นสาย
ตื่นสวยให้ไปปลุกเอา ก็เลยง่วงเงี้ยง่วงเงี้ยตื่นคิดว่าไงก็เครียดขี้ตาเนาะ
<chuckles>
<laughs> ก็เลยก็เลยอันอาจจะว่าฝันทับสนหน่อย
บ่น่ามาปลุกแต่เช้าโพดเว้ย
เว้าฝันวกไปวนมา
ก็ว่าเช้าเด้อล่ะมันทำไมเอามันเจ็ดแปดโมงเด้อ
เจ็ดโมงกว่าแล้วตั่วน่ะสิว่าปลุกแต่เช้า
ข้าวก็จั่งบ่นึ่งบัดนี้
เออเจ้าก็
ข้าวก็บ่นึ่ง
ไปเบิ่งล่ำเด็กเว้ย เอาแก่ตัวไม้บัดนี้แม่ไผก็
แก้ตัวใหม่
ก็สิได้ความฝันมาแล้วเนาะ
จ้ะ
ซื่อว่าจะขึ้นมาหาแล้วภูมิเจ้าที่กบขามใหญ่เนาะ
อืม
เอฟ ซี ว่าเอาคือฝันจากภูมิขามเด้อเพราะว่ามันเป็นเลขภูมิ เนี่ย
เป็นเลขภูมิ
มันบ่แม่นเลขเพิ่นคิดเองเออเองนะมันเป็นเลขฝันภูมิเขามาให้
มันมีแต่ฝัน
โอ้เอฟ ซี ว่าคือฝันแต่หม้องเก่าแท้
เออนะครับเป็นเลขภูมิมันจะเข้าใจได้นะครับ
บอกบอกเพิ่นเข้าใจแหน่
อืมมันเป็นเลขภูมิ
เพิ่นมาวนเวียนข้อยอยู่นี่
เพิ่นอยากมาซอย
อืม เพิ่นอยากมาช่วย
อืม เห็นแม่ไผลำบากสามีก็ลำบากเนาะ
แม่น
เอาแม่ไผมันขึ้นฝันอะไรครับมันขึ้นน่ะ
มื้อคืนก็ฝันว่า อั่น เขาผู้ชายนั่นล่ะมาหา เขาผู้ชายผัวยายอ้วน
สะ
เพิ่นตั้งสิไกมาด่านี่ล่ะ ซอมเบิ่งแล้ว
เด้
เพิ่นก็เลย บอก เพิ่นก็บอกเลขให้อยู่ดอก
เพิ่นมาไหนเอาเว้าฟังก่อนเดี๋ยวเว้าดีๆว่าเพิ่นมาฮอดเฮียนเพิ่นมาเฮ็ดหยัง
เพิ่นด่าคักคัก ก็เว้าดีดีนั่นล่ะ มาฮอดเรือนเพิ่นมานั่งอยู่คันได เพิ่นเลยว่าคือทำตัวเหลวไหลแท้เอาให้แล้ว ให้แล้วเป็นหยังจั่งบ่เอา เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นว่าให้ข้อยนั่น เอ้า ก็เอาอยู่เดะล่ะ เอาอยู่แต่ว่าเหลวไหล เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเพิ่นว่าทำตัวเหลวไหล
อืมอืมทำตัวเหลวไหล
สิเอาหมู่หรือสิเอา อั่น อิหยัง
นั่น
เพิ่นว่า สิเอาหมู่หรือสิเอา อั่น อิหยังว่าซั้นว่า
อืม
ข้อยก็เลยว่า เอ้า มันขีนบ่ได้ เป็นหยังจั่งสิขีนบ่ได้ มันจำเป็นหนักหนาอยู่ติ ว่าให้เฮาข่อยคือจั่งอิหยังนี่เดะ
คนเราหาย
คือคนเว้าเลยเด้
เออคือคนเราหายกัน
อือคือคนเว้านี่แต่ว่าบ่สู้หน้าข้อยเดะ
เออเออ
ย่างมาสิสูนคักอยู่ดอกหน้าแดงฮ้วนๆอยู่
อืม
มานั่งอยู่ใต้หัวคันไดนี่อยู่อยู่ขั้นที่สอง
อืมขันเก่าแล้ว
อืม ขั้นเก่าเลานั่นมันเพิ่นศูนย์ห้าเจ้าจำได้บ่
เออเออ
มันออกสองหกอั่นกาสิเผาหัวคันไดข้อยน่ะอืมนั่นล่ะเพิ่นสูนจั่งซั้นล่ะบัดนี้เพิ่นบ่จาสิเผาดอก
เงี้ยนเออเออ อืม มันน่ะนางมันออกแล้วเนาะก็บ่แน่ระวังเลขเก่าเด้อ
เพิ่นเลยว่าบัดนี้สุดท้ายแล้วเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
อืม
ปาดปานนั้นได้จังไง
เพิ่นว่าสุดท้ายคันบ่ฟังความนั่นคือสุดท้าย
อืมแล้วเจ้า
อืมเพิ่นจะมาให้อีก
เอ้าสิบ่ให้อีกอะคันทำตัวเหลวไหล
เพิ่นว่าให้ข้อยเพิ่นสูน
แหม
เออ
เอาเมีย
ทำตัวซั่วๆพะนะ
<chuckles>
ปาด
โอ้ก็บ่ได้ซั่วบ่ได้เป็นอิหยัง
เพิ่นก็ฮ้ายคักอะ
อืม
ให้คัก
เพิ่นว่า
ขนาดในฝันเนาะ
สุดท้าย อืม
แสดงเพิ่นโอ้ยแสดงว่าปีใหม่เพิ่นต้อง <coughs> ห้ามเลยเด้อเจ้าปีใหม่เนี่ย
เพิ่นสูนแล้วเพิ่นสิบ่ให้อีกนะ
อืมให้อยาก
ทำตัวเหลวไหลให้สองครั้งสามครั้งเพิ่นว่าจั่งซี้เดะให้สองครั้งสามครั้ง
เออ
บ่ เอาบ่ได้
ทำตัวเหลวไหลบ่ได้จักครั้งแล้วว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสูนบอกยายอ้วนมาบอกก็บอกแล้วก็บอกเมียเพิ่นมาบอกก็บอกแล้ว
อืม
ก็บ่เอาความเพิ่นว่าฟังฟังเบิ่งอยู่ยายอ้วนก็ว่ายายอ้วนเครียดออกบ่มา
เจ้อืม
ยายอ้วนเลยบอกว่าไปโลดว่าซั้นว่าไปสอนเอาโลด
เจ้ โอ
ว่าจั่งซี้
้
<chuckles> เราเว้าบ่ฟังไปซะ
ป๊า ด
ว่าไงไม่อ้วนเครียดเจ้าบ่ยอมมาเลยมื้อนี่ให้ผัวมาแทน
แม่นบ่มา ผัวมาแทนเพิ่นเครียดให้ข้อย
ให้ผัวมาสอน
อืม
อืม
พาไปเที่ยวก็พาไปเพิ่นว่า
เออไปเห็นสวรรค์แล้วสวรรค์ก็เห็นแล้ว
อืมไปไปเห็นไปเบิดอยากไปเที่ยวก็พาไปพะนะเพิ่นมาเอิ้นข้อยฮอดเรือนเดะไปเที่ยวก็ดายยายอ้วน
อืมเพิ่นอยากให้เห็นทำบุญดีๆเฮ็ดดีๆนะ
อืม เพิ่นอยากให้ทำดีนั่นล่ะ
ให้ได้ไปสวรรค์น่ะนะ
อยากให้ไปเห็นอั่นหม้อง
เมียสวรรค์เป็นจังได
หม้องมันมันเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมอืม
อืม <laughs>
อืม
นั่นล่ะจักใส่บาตรใส่เงี้ยเห็นว่ายายจมให้ยัน
ไม่ก็กินทานอยู่ดอกเนาะ
อ่ายายจมให้ยันน่ะอืม
บ่มันตื่นสาย
เออนะครับ
มันตื่นสายก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
พี่น้องกันเด้อว่าเป็นหยังดอก
อ่า พี่น้องก็
อือบ่เป็นหยังเดะล่ะ
<laughs> พี่น้องกันบ่หยอกกัน
ให้แม่ไพจ้ะ
อืมอืม
<laughs> เอาเนาะก็เป็นว่าเพิ่นมาบอกกันละ
เพิ่นมาบอกแล้วก็จั่งซี้ล่ะเพิ่นสูน
ก็เศร้าซะเออ เอาสิเอาสิเอาสิ
สูนจนว่านั่นเดะบัดนี้เพิ่นเลยมา อั่น เขียนให้ข้อยนี่สิเอาบ่นี่ว่าจั่งซี้แต่ว่าเลขเลขสองตัวก็มีอยู่เดะห้าศูนย์
อืม
อืม
เด้
ระวังใดเอาละว่า
ตัดให้อยู่นี่
เพิ่นเลยว่านี่เอาเด้อบัดนี้คันบ่เอาบัดนี้บ่บ่ให้จักเที่ยเดะ
แม่คือเว้าเด็ด
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้เออบ่ให้จักเที่ยเพิ่นเลยว่าจั่งซี้ล่ะคันมาบอกแล้วนั่นเพิ่นก็ให้สามห้าศูนย์นี่ล่ะ
แต่
อืม
ก็เพิ่นก็ศูนย์อีหลีล่ะ
สามห้าศูนย์
อืม
สองตัวมีบ่
สองตัวก็เจ็ดหกนี่ล่ะ
หกเจ็ดหรือเจ็ดหก
หกเจ็ดนี่ล่ะ
หกเจ็ดเนาะดีๆเด้อหกเจ็ดเนาะ
อืมอืม นี่ล่ะ
สามห้าศูนย์กับหกเจ็ดเด้อนะครับ
แม่น
อ่าสามีมีอ้วนเนาะ
แม่น
มาให้มาจมแม่ไพ่ว่าแม่ไพ่นี่
เพิ่นว่าให้ข้อย
เหลว
เออ
สองสามครั้งแล้ว
ไหลติ <chuckles>
เดี๋ยวไหลบ่ค่อยอยู่บ่ค่อยอยู่กับรองกับร้อยมักไปน้ำหมู
อืม
อา
กินหมูบ่ได้ว่าซั่นก็เลยบอกกับแม่ไพ่ให้แม่ไพ่เอ้ยซั่นน่ะ <coughs> เฮาก็นั่นซะเศร้าซะอยากอีหลีบ่บ่ได้ก็กินเทศกาลซะปีใหม่สงกรานต์ซะ
เพิ่นว่าบ่ให้ข้อยกินเลยแหม
จังกิน เด้เอาก็เศร้าก็ดีเด้ล่ะ
อืม
เพิ่นว่าเซา
เศร้าซะไป
เจ้าอดได้บ่ล่ะเซาซะ
เซาเลย
เสียสุขภาพอืมให้
เพิ่นว่า เซา บอกแล้วว่าเซา
โอ้ไม่กินเลยตัวเนี่ย
บ่ให้เลย
บ่
เอาเศร้าเลยเด้อบัดเนี่ย
บ่บ่ให้แตะต้องพะนะ
เจ้าอยากได้เจ้าต้อง
อืม
เห็นไปไสก็เห็นพะนะ
เจ้าเซา อืม
ไปหม้องใดก็เห็น เป็นหยังจั่งไปมักหมู่คักแท้ว่าซั้น
อืม อืม
เพิ่นว่า
ก็มากับหมู่ส่วนกินเหล้าละ
อืม
สิเศร้าได้บ่คิดว่า
มัน มันก็เซาได้อยู่นั่นแหล้ว
เซาได้อยู่ล่ะเดี๋ยว <chuckles>
เศร้าเด้อเศร้าเด้ออดเอาเด้อแม่เด้อเฮาเฒ่าแล้วอืม
เพิ่นว่าให้สองสามครั้งแล้ว
เออเพิ่น
คำ คำว่าสองสามครั้งนี่ย้ำดีแท้เดะ
อืม
มาด่าข้อยให้สองสามครั้งแล้ว
อืม
หัวจำก็บ่มี
เฒ่าเลยว่าพูดออกเขา
เจ้าบ่จำ เจ้าบ่ฟัง
ให้สองสามครั้งแล้ว ว่าจั่งซี้ล่ะ
เออเอาเอาแม่นเอาแม่ไผรับปากเด้อทำกันนี่เนาะ
รับปากกันล่ะ
เออสิเศร้ากินเด้อ
หัวหน้าใหญ่
ปีใหม่ก็อย่ากินเด้อปีใหม่
เพิ่นบ่ให้กินเลยตั่ว
บ่บ่ให้แตะต้องเลย
อยากกินน้ำโคกเอา
เป็นน้ำโค้ก
อ๋อนะครับอืมกินน้ำโคกน้ำส้มเอาเรื่องกินมันละพ่อแม่บ่ได้ป้อนมาดอก
<chuckles>
<coughs>
พ่อแม่ก็ป้อนข้าวป้อนน้ำหมดดอก
เป็นไงว่าติ
อันนั้นไงนะ
ค่ะ
สามห้าศูนย์เด้อนะครับเพิ่นมาเขียนให้กับหกเจ็ด
เออ ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
นะครับสามห้าห้าศูนย์สามศูนย์เด้อนะครับภูมิเจ้าที่เพิ่นมาให้แล้วเนาะย้ำหลายเที่ยวซึ่งว่าจะย้ำได้ยินว่าเพิ่นย้ำหลายเที่ยวแม่นบ่แม่
กลับแหน่เด้อเลขสองตัวห้าศูนย์ศูนย์ห้า อืม สองสามเพิ่นยังรู้ครับ
เด้ใช่
เพิ่นว่าสองสามครั้งแล้วนะ
เอาเขียนให้เราสองสามแล้วคือว่าดูเถอะมีไผ
สองสามครั้งแล้วเด้อ
สองสามลงไปซะ
เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
เขียนแล้วเนี่ย
สองสามใส่ละ
เออถ้าบอกดูดูเอาเขียนให้เราเนี่ยหามมาอีกอืมอืม
เพิ่นเพิ่นนั่นล่ะเว้า
งานมาเอาสองสามใส่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าเองเดะ
เออ
บ่แม่นยายไพเว้า
เอาผู้ใดหานี่
เพิ่นเว้าเอง
หาเพิ่นบอกเป็นปริศนานะสองสามก็เพิ่นมักก็ซื้อลองเบิ่งเนาะ
อืม
ค่ะ
ผู้ใดบ่มักก็ตัวเลข
สองสามครั้งแล้วก็ความสูนของเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นจั่งเว้า
เออให้ตัวเลขก็คือสามห้าศูนย์หกเจ็ดนี่ล่ะ
หมอรวยก็ เออก็ เอฟ ซี ก็เข้าใจ
ตัดสามห้าห้าศูนย์สามศูนย์เด้อเนาะแต่ได้ยินข่าวว่าแม่ไผว่ามันห้าศูนย์มันย้ำแล้วเทียเด้อ
อืม
แม่นบ่ห้าศูนย์เนี่ย
แม่น ห้าศูนย์นี่เพิ่นว่ากลับแหน่เด้อ
อืมครับพ่อเพิ่นบอกเลยบ่
บอกกลับเลย
เด้อเอาห้าศูนย์กลับเด้อพี่น้องเนาะอืมสำหรับในทางแม่ไผเด้อนะครับแต่ว่าเป็นหยังดอก อืม
จ้ะ
เฮาก็เศร้าเอาซะเพราะว่าอัน เอฟ ซี ก็บ่เข้าใจหมอรวยเด้ว่าเป็นหยังหมอรวยคือเว้าเรื่องยายกินเหล้ากินหยังเนาะเพราะว่าตามสังเกตนี่คือให้เรากินมันบ่ค่อยเข้าเลข
ค่ะ เลขมันอั่น
ก็เลยต้องมาเว้ากันจักหน่อยเนาะอืมบางคนก็สิเข้าใจว่าเป็นหยังกัน
ทั้ง ๆมันเข้าอยู่แม่นบ่
เออก็คือพยายามห้ามเราล่ะ เอฟ ซี ก็ว่าหมอรวยบ่ให้เกียรติเพิ่นบ่แม่นบ่ให้เกียรติเด้อนะครับให้เฮามาเว้ายายเราก็ก็ว่านอกรอบปานนี้ดอกหาเที่ยก็ได้แต่ว่ายายก็เอาเนี่ยนะก็ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนี่ยเฮาก็เลยเตือนเรานะก็เตือนกันไป
<chuckles>
แบบที่ <chuckles>
แม่ไพพูดฝันสับสนเลย
เออก็จนผู้มันมาจมให้แล้วเนาะอืมมันก็
จ่มคักตั่ว สองสามครั้งแล้วให้
อืม
บ่จื่อบ่จำ เพิ่นว่า
ครับ บ่กินเนาะ
มักหมู่
เออเอาอดเอายายเอ้ย
อืม
เฮาก็ฟ้าวขนควายเอาซ้ำผู้มันอยากให้เฮาเนาะซ้ำเทวดาเพิ่นอยากมาให้อยากมาซอย
ค่ะ
เฮาก็อดเอาเพื่อให้มันได้
แม่น อยากไปเที่ยวก็พาไปเที่ยวพะนะ
เพื่อให้มัน วิทุวิญญาณตัวเนาะ
เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ตามใจเนาะ เพิ่นพาไปเที่ยวไปหยัง
อืม
เพิ่นอยากให้เราเห็นสวรรค์เห็นหยังซี่ล่ะ
ยายอ้วนอยากให้ข้อยไปเห็นหม้อง
อืม
หม้องมัน หม้องมันคน หม้องบาปบ่บาป หม้อง
อืมบุญบ่
หม้อ
เพิ่
บุญเลย
งสิดีบ่ดีจั่งซี้นะ
นไปเบิ่ง เพิ่นพาไปเบิ่ง
อ่า
อือ มัน มันสิเป็นลักษณะจั่งใดจั่งซี้นะ
อืม
เป็นหยังจั่งบ่จำ
เออเออเอา
จำได้ป่ะ
อืม
เอาเด้อแม่เด้อฮะตามนี้นะครับสรุปเนาะ
คือเพิ่นสิเอาข้อยไป ส สอนก็บ่รู้ดอก
อืมสรุปว่าอั่น
อยากให้ข้อยเซา อั่น เหล้า
สามีมีอ้วนเนาะมา
ค่ะ
มาจมให้มีอ้วนบอกมาจมแทนเนาะ
บ่มาแล้วเพิ่นเครียด
มีอ้วนเครียดเลยให้สามีมาจมให้มากับเขามาในบ้านนะครับมานั่งหัวขั้นใดจมให้สั่นนะครับ จมให้นะบ่เบื้องหน้าเด้นะครับ จมให้ว่าไม่ไพ่บอกหลายเทียนแล้วสองสามเทียนแล้วก็บ่เอาเนาะให้แล้วบ่เอา
บอกสองสามครั้งแล้วก็บ่เอา
อืม มักหมู่พุ่นว่า
ว่าจั่งซี้ เอาใจหมู่หลาย
ครับวันสิไปก็เลยว่าเอาเขียนให้เนาะเป็นสามห้าศูนย์กับหกเจ็ดเด้อนะครับตัดให้สามห้าห้าศูนย์แล้วก็สามศูนย์ไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
แม่ไพ่เว้าดูดูสองสามก็เลยลงให้นำนะครับ
ค่ะ
บ่ได้มักตัวใดก็เรียกเอานะครับขอให้โชคให้มานำแม่ไพ่เด้อนะครับแต่นี้ครับว่าห้าศูนย์มันบอกว่าครับนำเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชค
อันนี้พระภูมิเพิ่นเว้าเดะ พระภูมิเพิ่นเดะบอกสองสองสาม
พุ่มมันบอกกันบ่
เพิ่น เออ สองสามครั้งเพิ่นว่า
ครับเอาโอเค
บ่แม่นยายไพเว้าเดะ เพิ่น เพิ่นมาสูน
อืมศูนย์ว่าจมแม่ไพ่สองสามเที่ยแล้ว
ค่ะ
สองสามครั้งแล้วว่าจั่งซี้
อืมครับ
สองสามครั้งแล้วเอามาให้น่ะ
อืมกับผม
เป็นลักษณะเก่า เพิ่นว่าจั่งซี้
เอาให้โชคดีไม่ใช่กันเด้อนะครับ สวัสดีครับ